คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่สอนในเรื่องของการใช้ Class นะครับ Class คืออะไรนะครับ Class คือการพูดง่ายๆเลยนะครับ ก็คือการตั้งชื่อนะครับให้กับวัตถุใดวัตถุหนึ่งนะครับที่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เราต้องการแยกให้มันต่างกันนะฮะอย่างเช่นเรามีกล่องนะครับอยู่ 2 กล่องนะครับ ซึ่งมาจากบริษัทเดียวกันนะครับ 2 กล่องนี้นะครับมาจากบริษัท A นะฮะ อันนี้ก็บริษัท A เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้นะครับ เราอยากจะให้นะครับกล่องที่มาจากบริษัท A กล่องที่1เนี่ยเป็นสี แดงนะฮะ มาจากบริษัท A กล่องที่2เนี่ยเป็นสีเขียวนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งทั้ง 2 อันเนี้ยนะครับก็สามารถแยกได้นะครับ โดยการใช้ Class นะครับเข้ามาช่วยนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มเขียนโปรแกรมนะครับ ก็ เริ่มจากเปิดโฟลเดอร์งานเลยนะครับ ไปที่ไฟล์กด Open Folder นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เลือกโฟลเดอร์เดิมนะครับที่เราบันทึกไว้นะครับของผมเซฟไว้ใน ดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วกด select folder ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับทีนี้บางคนบอกว่ากดเปิดแล้วไม่มีอะไรขึ้นมาขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ จะซ่อนไว้ในExplorer นะครับ เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันก็จะมีโค้ดกลับมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนที่จะไปเขียนโค้ดนะครับ ก็อย่าลืมเปิดหน้าเว็บไซต์เราขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อทำการทดสอบนะครับว่ามันสามารถทำงานได้จริงไหมนะครับ เราจะย่อไว้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะย่อฮะ เรามี i อยู่ 2 บรรทัดนะครับ ก็คือบรรทัดที่ 14 นะครับ แล้วก็ บรรทัดที่ 17 นะครับ ที่มีตัวหนังสือสีเขียวเหมือนกันนะครับ แต่ทีเนี้ยเราอยากจะให้ i ตัวเนี้ยนะครับ มีการเปลี่ยนสีนะครับ ไม่ให้เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องมีการใช้ Class มากำหนดนะครับ ทีนี้เริ่มจากตรงไหนนะครับ เราก็เริ่มจากการใส่ Class นะ การใส่ Class ตรงนี้นะครับ เราใส่ให้ใส่หลัง ตรงนี้ครับ มันจะมีแท็ก i อยู่นะ แล้วก็ในเครื่องหมายมากกว่านะครับ เราสามารถใส่คำว่า class นะครับ ได้แบบนี้ แล้วกด enter เลยนะครับ มันจะได้โค้ดมาเร็วๆนะครับ สมมุติว่า อันนี้นะครับเป็น class เราอาจจะใส่เป็นชุด A นะครับ ต่อมานะครับก็อันนี้ฮะ ก็จะใส่เป็น class B นะครับอันนี้มาจาก i เหมือนกันนะ เป็น i เหมือนกันนะ แต่ว่าเราตั้งชื่อนะครับให้ 2 อันเนี้ยต่างกันนะ อย่างเช่น อันนี้ตั้งชื่อว่า class A อันนี้ตั้งชื่อว่า class B นะครับ แต่ว่ามันก็คือ i เหมือนกันนะครับลองเซฟดูนะครับ ถามว่ามีอะไรเปลี่ยนไหม ไม่มีนะครับ เพราะว่า เรายังไม่ได้ใช้ เรายังไม่ได้เรียกใช้ class A แล้วก็ class B นะครับ ย้อนกลับมาดูที่ CSS นะครับ ใน CSS นะครับ เรามี i อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะไม่ใช้ i แล้วนะครับ เพราะว่าเราได้มีการเปลี่ยนชื่อนะครับ จาก i เนี่ย เราจะเปลี่ยนมาเป็น class A แล้วก็ class B ให้มันแยกสีกันนะ ตอนแรกเนี่ยมันเป็นสีเขียวเหมือนกันนะ ทีนี้เราก็อยากจะให้สีมันต่างกันหน่อยนะครับ การใช้ class นะครับ ก็อันนี้ต้องจำไว้เลยนะครับว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่เราใช้ class นะครับ เราต้องพิมพ์ชื่อลงไปนะครับ เหมือน h1 h2 B I U เลยนะฮะ อ่ะ ลองใส่ A นะครับ ถามว่าเราใส่ A เนี่ยนะครับ แล้วมีอะไรเกิดขึ้นมาไหม ไม่มีนะครับ มันอาจจะมีตรงที่ว่ามันหายไปนะฮะเพราะว่าอันนี้นะครับก็คือไม่รู้จัก A นะครับ ไม่รู้ว่า A เนี่ยมายังไงนะครับ เลยไม่มีสีเขียวเลยนะฮะ อ่ะย้อนกลับมาดูนะครับ เมื่อไรก็ตามนะครับที่มีการใช้ class A นะครับ แบบนี้นะครับ มีการใช้ class แล้วก็มีตามด้วยชื่อนะครับ เราพิมพ์ชื่อมาแล้วแต่ก็ยังไม่ขึ้นครับจำไว้เลยนะครับว่าเราต้องใส่ dot ข้างหน้านะครับ หรือว่าตัวจุดนะครับ อ่านะครับ ตรงนี้ตัว A ฮะ อันนี้คือ A นะครับ แถวของ A นะครับ ลอง reload ดูฮะ เห็นไหมครับ เฉพาะ I ที่เป็นตัวกล่อง A เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวหนังสือสีเขียวแบบนี้นะครับ ต่อมาฮะ ลองใส่เป็นตัว B บ้างนะครับ อันนี้จะคัดลอกเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ก็จะเปลี่ยนสีสักนิดนึงนะครับ ก็ให้มันเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า อันเนี้ยนะครับ B ก็จะเป็นสีออกแดงๆหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการใส่สีพื้นหลังบ้างนะครับ เราจะแยกสีให้มันต่างกันนิดนึงนะครับ ก็ใส่คำว่า background นะครับจะใส่ background color หรือว่า background เฉยก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใส่สีแดงไปก่อนแล้วกันนะฮะ พิมพ์ง่ายนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยเปลี่ยนสีเอานะครับ ตรงนี้นะครับ class A เนี่ย ตัวหนังสือเป็นสีเขียวนะครับ ดังนั้นก็จะให้มันเป็นสีเขียวอ่อนๆแล้วกันนะ ในส่วนของพื้นหลังนะครับ อ่ะ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น class ของ B นะครับ แล้วก็ใส่ background แบบเหมือนเดิมนะครับ อันนี้แค่นี้ก็เสร็จแล้วฮะถ้าใส่สีแดงเหมือนกันแบบนี้เป็นไงฮะ มันอาจจะมองไม่เห็นตัวหนังสือนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องปรับนะครับสีให้มันสามารถมองเห็นตัวหนังสือได้นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นในเรื่องของการใช้ class นะครับ เราสามารถใช้ class นะครับในการแยกนะครับ สิ่งที่เราต้องการเนี่ยนะครับ สมมติว่ามันเป็น I เหมือนกันเป็น B เหมือนกันเนี่ย แล้วเราอยากจะให้มันมีความแตกต่างกันนะครับ ก็คือใช้ class นะครับในการแยกมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการใช้ class นะครับ